สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE USED CAR วันนี้มาพบกับรถดีๆ ราคาถูกๆ ปีใหม่ๆ จัดมาให้ เอฟ ซี IZE USED CAR ที่ request กันมา อยากได้รถปีใหม่ในราคาหลักหมื่น ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะครับผม คันนี้คือ Chevrolet Sonic LT นะครับผม Chevrolet Sonic LT ปี สองพันสิบสาม แต่ราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ป้ายแดง ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือ สอง บางยี่ห้อซะอีกนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้าง ไม่เคยติดแก๊ส รถนำมาเชิ turn โชว์รูมของ Toyota Bus นะครับนำมา turn โชว์รูมของ Toyota Bus ลูกค้าดูแลรถเป็นอย่างดีและ service รถเป็นอย่างดีนำมา turn รถใหม่ไปนะครับผม และจึงนำคันนี้มาแบ่งปัน เอฟ ซี IZE USED CAR เราจัดให้แล้วนะครับผม บอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำไม่จมน้ำ เป็นสีขาวเดิมจากโรงงาน service แบบครบๆ ช่วงล่างไม่ดังแอร์เย็นฉ่ำภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคัน เบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานนะครับผม ล้อแม็กเดิมจากโรงงาน ยางดอกหนา ยังใช้งานได้อีกยาวนะครับผมเชฟโรเลตได้ปี สองพันสิบสาม รถปี สองพันสิบสาม คุณไปซื้อรุ่นอื่นต้องมีหลักแสนขึ้น แต่คันนี้เราขายให้ในราคา แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมฟรีโอนด้วยนะครับ เพราะว่า Toyota บังคับโอนมาเป็นชื่อแฟนผมเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่สถานะตอนนี้ถ้าใครจะซื้อไปต้องรอเล่มจาก Toyota สิบสี่ วันนะครับ ต้องรอเล่มจาก Toyota สิบสี่ วันตามนโยบายของบริษัทนะครับ ตามนโยบายของบริษัทนะครับผม นี่นะฮะ คันนี้ไมล์วิ่งมา สองแสนสี่หมื่น กว่ากิโลแท้ๆ ถือว่าไม่เยอะสำหรับรถปี สองพันสิบสาม นะครับ ได้ภายในเป็นพวงมาลัยแบบมีมัลติฟังก์ชันด้วยนะครับผม ได้เหมือนรถรุ่นปัจจุบันนะครับ เทคโนโลยีไม่ต่างจากรถรุ่นปัจจุบันเลยนะครับผมนี่นะฮะ ได้รถปีใหม่ๆ แอร์แบ็กที่พวงมาลัย แอร์แบ็กฝั่งคนข้างๆ ตัวรถขับดีขับนิ่มเลยนะครับผม นี่นะฮะ ฝาท้ายนะครับ ฝากระโปรงท้ายเป็นแบบเปิดไฟฟ้าด้วยนะครับผม ฝาท้ายเปิดแบบไฟฟ้า ซอกซ้ายซอกขวาเดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่เคยติดแก๊สยางอะไหล่แม่แรงต่างๆ มีมาให้ครบเลยนะครับผม ใครที่อยากได้รถปีใหม่ๆนะครับ รถแค่อายุแค่ สิบเอ็ด ปีนะครับ จากราคาป้ายแดงหลายแสนบาทนะครับ ปัจจุบันเหลือแค่ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ อย่าต่อเยอะนะครับ ขายไม่แพงแล้วจัดมาให้ เอฟ ซี IZE USED CAR ได้รถดีๆ ไปใช้งานกันนะครับ กุญแจมีเป็นรีโมทจากโรงงานด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังแล้วไปดูในส่วนห้องเครื่องกันบ้างนะครับผม ต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้าเสียงอาจจะแหบๆไปนะครับ เพราะว่ารีวิวรถเยอะจริงๆนะฮะ นี่นะครับ ยางดอกยังหนาปีไม่ลึกยังใช้งานได้อีกยาวนะครับ ภาษีคันนี้ยาวยันปี หกแปด เลยนะครับ ยาวยันปี หกแปด เลยนะครับผม เป็นเครื่องเดิมจากโรงงาน เป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างนะครับผม ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับผม ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้ม ฝากระโปรงก็เดิมๆจากโรงงานนะครับผม ซื้อไปมีหน้าที่เติมน้ำมันขับกลับอย่างเดียวนะครับ อะไหล่ไม่ได้หายากนะครับเชฟโรเลตคนยังนิยมเล่นเป็นจำนวนมาก แม้แต่ใน Lazada ก็มีอะไหล่อู่ทั่วไปสามารถซ่อมบำรุงได้นะครับผม แล้วก็เป็น Chevrolet Sonic เป็นอีกหนึ่งรุ่น ที่มันไม่จุกจิกนะครับ มันไม่จุกจิกนะครับผมนี่นะฮะวิทยุเดิมจากโรงงานใส่ ซี ดี เล่น AUX ได้ด้วยนะครับ นี่นะฮะเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างนิ่มเงียบเกียร์ไม่ต้องรอร้อนนะครับผมสามารถสตาร์ทเสร็จไปได้เลยนะครับ สามารถสตาร์ทเสร็จไปได้เลยนะครับผมนี่นะฮะใครที่หาขับขี่ใช้งานนะครับ อยากได้รถปีใหม่ๆ ราคาถูกๆแบบนี้ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย สอง กรุงเทพปริมณฑลผมส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์ ลองดูนะครับว่าคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่ากับรถปี สองพันสิบสาม ในราคา แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท มือเดียวป้ายแดงออกห้างไม่เคยติดแก๊ส รถปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ แบบนี้ คุ้มค่าแน่นอน ดีกว่าไปซื้อเวฟดีกว่าไปซื้อ พี ซี เอ็กซ์ ถูกกว่า พี ซี เอ็กซ์ แน่นอนนะครับผมนี่นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมเห็นคลิปนี้แล้วถูกใจรีบจับรีบจองมัดจำได้มัดจำมีบริการสไลด์ออนถึงบ้านนะครับผมเพราะว่าราคานี้อยู่ไม่นานแน่นอน ราคาในตลาดมีแสนต้นก็มีนะครับแสนกว่าบาทก็มีนะครับแต่เราขายในราคาแค่ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และที่สำคัญรถเป็นรถเทิร์นโชว์รูมของ Toyota Bus มานะครับ Toyota Bus มานะครับผ่านการตรวจสอบของช่างผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วนะครับไล่มาตรฐานแน่นอนนะคะหาขับขี่ใช้งานอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณครับ